สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อว่าโทนี่ อายุ สิบแปด ปีครับ บอกหน่อย คุณมีความฝันไหม ฝันที่ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อทำให้สำเร็จ ผมฝันอยู่อย่างหนึ่งมาตลอดเลย คือการบินได้ครับ และรู้ไหมว่าผมทำได้ แต่ทว่าผมต้องแลกบางอย่างไปด้วยเหมือนกัน คือว่าผมฝันว่าอยากบินได้มาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ผมหัดเดินเลย และแน่นอนว่าผมเริ่มทดลองด้วย อย่างแรกคือผมทำปีกอันแรกด้วยตัวเอง และพยายามบินจากโซฟาในห้องนั่งเล่น แน่นอนว่าครั้งแรกจบลงด้วยผมหัวโน เมื่อผมโตขึ้น ผมก็เริ่มทำอุปกรณ์หลายอย่างเพื่อช่วยให้ผมบินสู่ฟ้าได้ ตอน high school ผมแปลงจักรยานเป็นเฮลิคอปเตอร์ และใช้มันบินออกจากหลังคา ผมลอยอยู่แป๊บหนึ่งก่อนจะจบที่ขาหัก แต่นั่นก็หยุดผมไม่ได้ เพราะระหว่างนั้นผมก็อ่านหนังสือหลายเล่ม และดูวิดีโอเกี่ยวกับการบินหลายอัน พ่อผมเป็นชาวนา และผมมีโรงรถขนาดใหญ่พร้อมอุปกรณ์ของเหลือใช้เต็มไปหมด ผมก็เลยคิดค้นของหลายๆอย่าง แต่วันหนึ่งผมเจอวิดีโอที่มีคนมาสาธิตชุดบินได้ที่ทำเอง ผมก็รู้เลยว่าแบบนี้แหละที่อยากได้พอดี ผมใช้เวลานานมากศึกษาว่ามันทำงานยังไง วาดแบบและซื้อส่วนที่ขาดไปจากอินเทอร์เน็ต เมื่อพ่อรู้ว่าผมสร้างอะไรอยู่ ท่านก็ขอให้ผมพับการทดลองเสี่ยงตายแบบนี้ ท่านบอกว่าจะดีกว่าถ้าผมทำอะไรที่มันช่วยงานฟาร์มแทนได้ แต่ผมไม่ฟังท่าน แฟนสาวผมชื่อจินเจอร์ก็คัดค้านเหมือนกัน อ๋อเหรอ เธอก็เป็นแค่ผู้หญิงแหละนะ ไม่คาดหวังอะไรจากเธอหรอก มีแต่เพื่อนซี้ชื่อจิมที่ดูจะสนใจในความก้าวหน้าของผม ผมใช้เวลาเตรียมการบินมามากมาย ผมเตรียมระบบทางเทคนิคไว้ และฝึกควบคุมสมดุลอยู่ทุกวัน แต่ยังไงการบินก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับ หลังจากผมได้รับชิ้นส่วนที่ต้องการชิ้นสุดท้ายมาทางไปรษณีย์ อุปกรณ์ควบคุมเชื้อเพลิง ชุดบินได้ก็พร้อมใช้งานแล้ว ผมตัดสินใจบินทดสอบครั้งแรกที่แม่น้ำข้างหลังฟาร์ม ก็เครื่องพ่นที่แขนทำงานได้ดี ผมเพิ่มแรงขับ และค่อยๆลอยจากพื้น โห ผมบินได้แล้ว คุณนึกไม่ออกแน่ว่าวินาทีนั้นผมตื่นเต้นขนาดไหน ผมตัดสินใจทำเรื่องเหลือเชื่อ เลยจะบินให้เร็วที่สุด แต่ว่าจู่ๆเครื่องยนต์ฝั่งซ้ายก็เริ่มขัดข้องขึ้นมา และผมก็เสียการควบคุม เกิดอะไรขึ้น อึดใจต่อมาผมก็ร่วงลงไปที่แม่น้ำ กระเด้งบนผิวน้ำและเกยไปที่ชายฝั่งชนโขดหิน ผมไปอยู่ที่โรงพยาบาล คุณหมอบอกว่าผมโชคดีมาก ผมแค่ฟกช้ำเล็กน้อยเท่านั้น แต่ที่ผมกังวลจริงๆ คือชุดบินได้ของผมต่างหาก ทำไมจู่ๆมันถึงพังแบบนั้นล่ะ การคำนวณของผมแม่นยำแล้วนะ ผมก็เช็คทุกอย่างวนไปวนมาเป็นร้อยรอบแล้ว ไม่นะ เป็นไปไม่ได้ ผมก็เลยเข้าใจทุกอย่าง คือต้องมีคนจงใจทำชุดของผมพังแน่ๆ มีคนไม่อยากให้ความฝันของผมเป็นจริง แต่ว่าใครกันล่ะ เมื่อกลับบ้านผมก็เริ่มคิด ใครจะได้ประโยชน์ถ้าผมพลาด เดี๋ยวนะ คนคนนั้นคือพ่อผมไง เพราะเขาเอาแต่บอกว่าผมเสียเวลาเปล่า เพราะมัวแต่เอาไปบิน ผมไม่อยากเชื่อเลย พ่อไม่อยากให้ผมทำตามความฝันจนตัดสินใจทำลายทุกอย่าง โดยเอาผมไปเสี่ยงตายแบบนี้เลยเหรอ เราทะเลาะกันหนัก ผมบอกท่านว่ารู้เรื่องแล้ว ว่าพ่อคือคนทำเครื่องยนต์รวน พ่อบอกว่าตอนร่วงผมคงหัวกระแทกแรงมาก เพราะท่านไม่ทำอย่างนั้นหรอก แต่ผมไม่เชื่อพ่อ เราทะเลาะกันใหญ่โต บอกท่านว่าไม่อยากเห็นหน้าเขาแล้ว ผมเก็บชุดบินของผมและออกไป ไม่อยากเชื่อว่าพ่อจะทำแบบนี้ ผมคิดว่าท่านจะเป็นกำลังใจให้ผม แต่เขาตั้งใจขัดขวางผม ผมเลยไปอยู่กับจิม เขาเป็นเพื่อนสนิทของผม และเขาต้องไม่ปฏิเสธผมแน่ โชคดีมากที่จิมอยู่ใกล้ๆ ผมไปหาเขาที่บ้านแล้วถามว่าอยู่ด้วยสักพักได้ไหม เขาตกลง แต่ทำไมเขาถึงดูไม่ตื่นเต้นก็ไม่รู้ ผมว่าดูเหมือนเขาจะไม่ดีใจที่ผมอยู่ด้วย แต่ผมไม่มีที่ไปแล้ว ก็เลยเลิกคิดมาก ผมเริ่มซ่อมชุดบินได้ในโรงรถของจิม ผมทุ่มเทเวลาทั้งหมด ผมอยากสัมผัสความรู้สึกน่าเหลือเชื่อแบบนั้นอีก และแล้ววันหนึ่งทุกอย่างก็พร้อม ชุดบินได้กลับมาใช้ได้อีกครั้ง ผมดีใจมากจนอย่างแรกที่ผมทำคือบอกข่าวให้แฟนสาวรู้ ผมโทรหาจินเจอร์ แต่เธอบอกว่าไปไม่ได้ เพราะมีการบ้านต้องทำเยอะมาก ตอนแรกผมเศร้าอยู่หน่อยๆ แต่แล้วผมก็ตัดสินใจแกล้งเธอสักหน่อย ผมเอาชุดบินได้ไปหาเธอที่วิทยาลัย จินเจอร์พักอยู่ชั้นสาม และผมคิดว่าเธอคงแปลกใจมากที่เห็นผมลอยอยู่กลางอากาศอยู่นอกหน้าต่าง ผมเริ่มเดินเครื่องและลอยตัวขึ้นช้าๆ ชุดทำงานได้อย่างที่สมควร และบินได้อีกครั้ง ผมบินขึ้นไปที่หน้าต่างห้องแฟน และมองไปที่ข้างใน แต่เธอทำอะไรอ่ะ เธอไม่ได้ทำการบ้านอยู่เลย แถมไม่ได้อยู่คนเดียวด้วย แต่มีจิมอยู่ข้างๆด้วย และทั้งคู่จูบกันอยู่ ผมเสียสมดุลจากความช็อกที่พบเข้า ผมตั้งตัวได้และลงจอดที่พื้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลย งั้นจินเจอร์ก็โกหกผมสิ รู้แล้วว่าจิมเลิกงานแล้วไปไหน พวกเขาแอบคบกันลับหลังผม ผมเดินกลับบ้านและคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้น และแล้วผมก็คิดได้ งั้นเขาคือคนที่ก่อเรื่อง ไม่ใช่พ่อของผม แต่เป็นฝีมือของจิม เขาคงจงใจทำอะไรสักอย่างเพื่อพังเครื่องยนต์ ผมจะได้บาดเจ็บและเขาจะได้คบกับจินเจอร์ต่ออย่างสบายใจ เธอก็คงรู้เรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน พอคิดได้ผมก็ไม่สบายใจ ไม่คิดว่าคนใกล้ตัวจะหักหลังกันแบบนี้ ผมตายได้เลยนะนั่นน่ะ พวกเขารู้เรื่องดี งั้นนี่ก็อาจจะเป็นคดีอาชญากรรมได้เลยนะ แล้วผมเลยตัดสินใจลงโทษพวกเขา ผมต้องรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อทำแผนให้สำเร็จ พิสูจน์ว่าพวกเขาแอบคบกันมานานแล้ว และปิดบังผมด้วย แล้วผมก็เลยเริ่มติดตามพวกเขาทั้งคู่ และถ่ายรูปพวกเขาเอาไว้ เมื่อเราอยู่ด้วยกัน ผมก็แสร้งยิ้มและทำท่าไม่รู้อะไรเลย ผมล็อกอินเข้าเฟซของจินเจอร์เพื่อสวมรอยแชทกับจิมด้วย ปรากฏว่าพวกเขาหลอกผมกันมานานแล้ว แม้ว่าทั้งคู่จะไม่ได้คุยกันเรื่องแผนร้ายในแชทก็จริง แต่ผมมั่นใจว่าพวกเขาแน่ ก็หลังจากที่ผมรวบรวมทุกอย่างที่ต้องการมาได้ ผมก็ไปหาตำรวจ พร้อมหลักฐาน ผมบอกว่าเพื่อนกับแฟนสาวต้องการฆ่าผมเพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกัน หลักฐานนั้นมากพอที่ทำให้ทั้งคู่โดนจับกุมในวันรุ่งขึ้นได้เลย ผมรู้สึกเป็นผู้ชนะ แต่ผมจะทำยังไงต่อล่ะ ผมกลับบ้านไม่ได้ เพราะยังทะเลาะกับพ่ออยู่ แต่จะอยู่กับจิมก็รู้สึกผิดด้วย ผมเลยเช่าห้องเล็กๆในโรงแรมด้วยเงินก้อนสุดท้าย ทุ่มเทเวลาทั้งหมดกับความฝันอีกครั้ง ผมปรับปรุงชุดบินได้ดีใจมากที่คราวนี้จะไม่มีใครห้ามผมทำตามความฝัน ผมเศร้านิดหน่อยที่ทะเลาะกับพ่อ เพราะว่าสุดท้ายแล้วท่านไม่รู้เรื่องเลย แต่ผมก็ยังบอกท่านว่ายังกล่าวโทษพ่ออยู่ดี เพราะเขาไม่เชื่อในตัวผมและให้ผมทำตามความฝัน ผมตัดสินใจบินอีกครั้งเพื่อทำใจให้โล่ง หลังเติมเชื้อเพลิงชุดเพิ่ม ผมก็บินอีกครั้ง ผมมีความสุขมาก รู้สึกเป็นอิสระเหมือนนก เพราะแบบนี้คือสิ่งที่ผมฝันมาแสนนาน ผมบินสูงมาก แต่ว่าจู่ๆ เครื่องยนต์ก็ดับไปอีกรอบ และผมก็เริ่มร่วงอย่างรวดเร็ว ผมพยายามซ่อมระหว่างที่ร่วง แต่ไม่ได้ผล มีบางอย่างภายในเสียหายแน่ๆ ผมร่วงหล่นเร็วมากจนรู้สึกกลัว ผมพยายามลดแรงตกให้ช้าลงโดยใช้เครื่องยนต์ข้างที่ยังใช้ได้ แต่มันไม่ได้ผล ผมร่วงลงใส่ต้นไม้และหมดสติไป เมื่อตื่นขึ้นผมอยู่โรงพยาบาลอีกครั้ง ผมมีเฝือกดามไว้ทั้งตัว นอกจากแผลฟกช้ำ แขนผมหักสองข้าง และกระดูกสันหลังก็ร้าว หมอบอกว่าผมโชคดีมาก แต่มันไม่คุ้มเลยสักนิด ผมต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลนานมาก ผมขยับแทบไม่ได้ ต้องมีคนช่วย ต้องหาคนมาช่วยดูแลผมตลอดทั้งป้อนข้าว เปลี่ยนผ้าพันแผลและให้กำลังใจ และผมก็คิดว่าใครจะมาช่วย พ่อยังโกรธผมอยู่เลย และจิมกับจินเจอร์ก็มาช่วยผมไม่ได้แน่ๆ ผมอยู่ตัวคนเดียวและเอาจริงๆ มันไม่น่าพิสมัยเลย ผมก็เลยได้แต่นอนที่โรงพยาบาลโดยไม่มีใครมาเยี่ยม ผมคิดอะไรหลายๆอย่างในใจ แถมผมได้เมลจากบริษัทที่ซื้อตัวจ่ายเชื้อเพลิงมาทำใช้ชุดบินอีกด้วย พวกเขาบอกว่าเจอตำหนิในสินค้าทั้งล็อตเพราะระบบมีปัญหา ดันส่งมาให้ผมโดยไม่ตั้งใจ เราหวังว่าความผิดพลาดนี้จะไม่ทำให้คุณเกิดปัญหาร้ายแรงนะ และอีเมลนั่นก็ปิดท้ายด้วยอีโมหน้ายิ้ม ตอนนั้นผมรู้สึกไม่สบายใจ เพราะเข้าใจแล้วว่าทำไมชุดผมมีปัญหาอยู่ตลอด เพราะว่าไม่มีใครทำพังหรอก แต่เป็นเพราะชิ้นส่วนมีตำหนิเท่านั้น แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้จิมและจินเจอร์โดนจับ และเป็นเพราะผมคนเดียว และความหัวดื้องี่เง่าของตัวเอง แฟนสาวคงเพลียความฝันไร้เดียงสาเรื่องการบินของผม และเธอก็เจอจิม หนุ่มธรรมดาที่มีความสนใจทั่วไป เขาคงคู่ควรกับเธอมากกว่าผม แล้วคุณว่าไงครับ คอมเมนต์มาได้เลย และอย่าลืมแชร์เรื่องของผมด้วย อาจช่วยคนที่มีความฝันยากจะเอื้อมเหมือนกันได้